โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการใช้ฮิวมิกนะครับนี่คือฮิวมิกนะครับเป็นตัวที่ผมขายอยู่1กิโล200 บาทนะครับอัตราการใช้ต้นประมาณนี้นะครับเราใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับแต่พอดีวันนี้ผมมีความชำนาญผมก็สามารถที่จะกะเอาได้นะครับ นี่1ช้อนโต๊ะก็ประมาณนี้นะเพื่อน ครึ่งหรือ1ช้อนโต๊ะก็ได้เดี๋ยวเพื่อนๆดูวิธีการโรยโคนนะครับ นี่นะครับโรยชิดโคนนะครับบริเวณนี้นะครับนี่คือที่รากเขาอยู่นะคือช่วงนี้นะครับนี่เราโรยแบบนี้นะครับ นี่ชิดโคนเป็นวงกลมแบบนี้นะครับแค่นี้เองเพื่อน แล้วรดน้ำตามนะครับ รดน้ำแค่ไหนนะครับรดน้ำให้ฮิวมิกละลายนะครับเมื่อฮิวมิกละลายบริเวณเนี่ย จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับฮิวมิกใช้ในการส่งเสริมการดูดปุ๋ยของต้นทุเรียนนะครับสมมติเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ยเมื่อก่อนเคยกินได้ ใส่ปุ๋ยไปเคยกินได้ 50% นะครับก็จะกลายเป็นกินปุ๋ยได้ 80% ทำให้ใบใหญ่ยอดยาวขึ้นนะครับการแตกรากแตกใบดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ถามว่าทำไมผมถึงต้องใส่ฮิวมิกกระตุ้นนะครับเมื่อทุเรียน เราใบใหญ่ขึ้นนะครับสมบูรณ์กิ่งยาวกิ่งใหญ่นะครับเขาจะต้านทานโรคและแมลงได้เองนะครับเพราะว่า ใบหนาชั้นใบหนานะครับเยื่อใยหนานะครับโรคแมลงมากินก็ไม่ถนัดนะครับเมื่อกินไม่ถนัดนะครับแมลงก็เหมือนคนนะครับเราจะอยู่หรือแพร่พันธุ์ในที่ที่มีอาหารที่เหมาะสมและอากาศที่เหมาะสมนะครับถ้าอาหารกินยากนะครับต้นมีความสมบูรณ์เขากินยากเนาะ การอารมณ์ในการวางไข่ของแมลงก็ลดน้อยลงนะครับประกอบกับเรามียาฆ่าแมลงป้องกันอยู่ที่ใบอยู่บ้างแล้วนะครับแม้จะเป็นยาที่ถูกนะครับอะบาเมกตินคือยาที่ถูกในท้องตลาดนะครับก็สามารถที่จะป้องกันทุเรียนของเราได้นะครับเพื่อนๆดู ของจริงตรงนี้ได้เลยนะตรงหน้านี้ได้เลยนะครับตัวนี้คือใช้อะบาเมกตินทั้งปีนะครับไม่เคยเปลี่ยนกลุ่มยานะ การเก็บใบ ก็เป็นแบบนี้นะครับทีนี้แปลงนี้ใช้ฮิวมิกมา2ครั้งแล้วครับครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับอายุ8เดือนเนี่ยผมจะทำให้ใบชุดนี้ใหญ่ขึ้นและสมบูรณ์ขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวจะใส่ทุกต้นเลยนะครับเพื่อนแต่ โอเคนะครับนี่ เดี๋ยวผมพาดูนิดหน่อยก็ได้นะครับ นี่เดี๋ยวจะใส่ทุกต้นเลยนะครับ นี่สำหรับทุเรียนอายุ7เดือนเทคนิคการทำงานของผมเป็นแบบนี้นะครับพอ เพื่อนดูนะถ้าต้นสมบูรณ์ขึ้นนะครับใบใหญ่ขึ้น โรคแมลงมันก็จะน้อยลงเองนะครับการพ่นยาของเราก็จะพ่นแล้วได้ประสิทธิภาพขึ้นนะครับ เทียบกับแปลงไหนที่อ่อนแอนะครับกิ่งน้อยใบน้อยนะครับ พวกนั้นจะโดนโรคแมลงรุมเร้านะครับบางทีพ่นทุก7วันเปลี่ยนกลุ่มยาก็ยังเอาแมลงไม่อยู่นะเพื่อนอันนี้เป็นเทคนิคนะ อ่ะ ดูการเติบโตนะครับ นี่ทุเรียนผมดูแลง่ายๆนะครับ มีไม้ปักหน่อยเพราะว่าซื้อไซส์ใหญ่นะครับนี่ อันนี้เถาวัลย์พันจนแบบก็ต้องนี่นะครับประมาณนี้นะเพื่อน อายุ7เดือน8เดือน8เดือนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาเทคนิค ลักษณะการทำงานง่ายๆแบบนี้มาฝากนะครับนี่ภาพรวม ไปนี้ทุเรียนก็ค่อนข้างเจริญเติบโตดีนะครับ นี่ อ่ะโอเคเพื่อนเพื่อนดูนะครับ ถามว่าการพ่นยาแมลงทุก 10 วันถึง 15 วันนะครับ ห่างไปไหมใช้อะบาเมกตินอย่างเดียวเป็นไงเพื่อนๆดูผล นะครับ นี่ เห็นไหม ดูใบนะครับความสมบูรณ์ของต้นนะครับ ประมาณ 80% นะครับเดี๋ยวถ้าเราเสริมฮิวมิกเข้าไปนะครับ บำรุงข้ออีกนิดนึงนะครับจาก 80% จะเป็น 90% นะครับแต่เพื่อนๆดูนะครับ มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนี่เห็นไหม เพี้ยจักจั่นทำลายนะครับ แต่ไม่ถึงขนาดว่าใบอ่อนร่วงนะครับก็ยังคงสภาพ เนี่ยประมาณ 70% นะครับโดนทำลายเพี้ยจักจั่นทำลายชุดนั้นแต่โดยรวม การเติบโตดีนะครับ เป็นต้นนี้ต้นเดียวในละแวกนี้ต้นอื่นไม่เป็นอย่างเงี้ยสำหรับผมถือว่าเป็นที่พอใจนะครับการพ่นยาผมถือว่าใช้ได้แล้วนะครับไม่ต้องมีการปรับอะไรนะครับนี่คือเทคนิคการทำงานในส่วนตัวของผมนะเอามาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการฮิวมิกก็ทักเข้ามา ใต้คลิปนี้มีนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ1กิโล200ใช้ได้ประมาณ50ต้นนะครับ การเติบโตของผมคือน้ำ ปุ๋ยให้เหมาะสมฮิวมิกเป็นตัวเสริมแค่นั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ